กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่กีฬามหกรรมมวลมนุษยชาตินะครับ กีฬาโอลิมปิกเกมนะครับใน กีฬาเทนนิสเทควันโดนะฮะน้องเทนนิส พานิพัฒน์นะครับ เข้ารอบรองได้สำเร็จนะครับหลังจากเตะเอาชนะ นักกีฬาจากซาอุดิอาระเบียในรอบ 8 คนสุดท้ายนะฮะตอนนี้เข้ารอบรองแล้วนะครับท่านผู้ชมโอ้โหสุดยอดนี้ครับน้องเทนนิสพานิพักษ์ ซึ่งก็ ไม่ทำให้ผิดหวังเลยนะฮะเข้ารอบได้สำเร็จนะครับโดยรอบรองนะฮะ ก็คือจะ เตะหรือว่าตีกันเนี่ยตามเวลาประเทศไทย 3 ทุ่ม 20 นาทีนะครับโดยจะ เข้าไปรอพบคู่ระหว่างเปาโลดาซิวาจากเม็กซิโกหรือเลนาสตอยโควิชจากโครเอเชียนะครับ โดยน้องเทนนิสของเรานะครับมีโอกาสคว้าเหรียญทองเลยนะฮะหลังจากที่เข้ารอบรองชนะเลิศและเป็นเต็งหนึ่งด้วยซึ่งเหรียญนี้นะฮะเหรียญ ทองโอลิมปิกในกีฬาเทควันโดเราหวังไว้มากเลยนะฮะ ส่วนรอบชิงชนะเลิศก็จะมีขึ้น ตี 2:20 ในค่ำคืนนี้เลยครับก็คือชิงรอบเดียวไปเลยนะครับ ซึ่งน้องเทนนิสของเราไม่ทำให้ผิดหวังนะครับ ก็ เตะบนเตะล่างนะครับฟอร์มยอดเยี่ยมนะครับการวางแผนของโค้ชเชนะฮะก็เอาชนะนักกีฬาจากซาอุดิอาระเบียไปได้อย่างสูสีนะครับ ก็ถือว่าน้องเทนนิสเรานั้นนะฮะตัว เล็กกว่านะครับเขายาวกว่าแต่อาศัยในเรื่องของความเก๋าและความสามารถนะครับ ผ่านด่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศได้สำเร็จนะครับ ก็ถือว่าสุดยอดเลยเดียวครับน้องเทนนิสของเราเดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าน้องจะได้เหรียญทองหรือไม่นะครับแต่แอดมินคิดว่าไม่น่าจะผ่านนะครับ น้องเทนนิสของเราก็จะไปรอในรอบรองนะครับโดยจะมีโอกาสพบกับเปาโลดาซิวาจากเม็กซิโกหรือเลนาสตอยโควิชจากโครเอเชียนะครับอย่าลืมนะฮะตามเวลาประเทศไทย 3 ทุ่ม 20 นะครับ เดี๋ยวมาติดตามกันต่อไปว่าน้องจะได้เหรียญทองไหมนะฮะ แล้วกลับมาพบใหม่สวัสดีครับ